มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
สอง ตกพื้นที่พิเศษ สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
Double
หก สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ห้า เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว ห้า ตกพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่พิเศษ เจ๋งอะ สร้างแลนด์มาร์ค เก้า เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สี่ ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตาฉันแล้ว Double สิบสอง โปรดเลือกพื้นที่แล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
Double สิบสอง สุดยอด โปรดเลือกพื้นที่แล้ว
เปิดพิธีมอบรางวัล
เจ็ด ตกพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง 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 เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double สอง ห้า ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว เจ๋งอะ ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
โปรดเลือกพื้นที่
ตาฉันแล้ว ทีมมอบรางวัล สี่ ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเอาลูกเต๋าเลย Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว เก้า สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สิบ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว เก้า ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหมการ์ดป้องกัน
ใช้
สร้างแลนด์มาร์ค Double หก ไม่นะ เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว